สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หยุดเวลาคาเฟ่ ช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม วันนี้พาเที่ยวที่หยุดเวลาคาเฟ่ สะปัน จังหวัดน่านกันครับ นี่ บรรยากาศวิวสวยๆ สวยครับผม ตรงนี้จะเป็นหยุดเวลาคาเฟ่ครับผม จุดเช็คอิน จุดเช็คอินสำหรับคนที่มาเที่ยวน่านครับผม เที่ยวน่านที่สปัน ตรงนี้ บรรยากาศกับวิวสวยมากเลยครับผม นี่ตรงนี้ที่หยุดเวลาครับผม เอฟ ซี หยุดเวลาคาเฟ่กัน มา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  วิวสวยมากเลย สวยมากเลยครับ
สองพี่น้องนี่แหละ นะคะตอนนี้
ตรงนี้ก็จะมีการเก็บรูปเก็บภาพกันเยอะแยะไปหมดไปหมด ครับผม
มุมสวยที่สุดเลยตรงนี้ เป็นนาเอามึงมาถ่ายหน้ากูเถอะ ยกมือยกมือยกมือข้างนู้น มันก็เห็นตีนกากู
สุดยอดของความสวยเลยจ้ะ
นี่ นี่คือร้านกาแฟครับ หยุดเวลา หยุดเวลาเรามาหยุดเวลากันครับวันนี้ เวลาคาเฟ่ครับ นี่พี่น้องข้างล่างนี่เป็นทุ่งนา อ่ามีรีสอร์ทมีที่พัก มีร้านอาหาร เต็มไปหมดดูซุ้มตรงนี้พี่น้อง นี่ข้างล่างข้างล่างครับผม ครับผม นี่สวยงามมากเลยครับ นี่จะอยู่กลางทุ่งนา ท่ามกลางข้าวแล้วก็ ริมลำธารครับผม นี่ข้างล่างสวยมากเลยพี่น้อง อันนี้เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งซูมให้ดูนะครับ นี่ สวยมากเลย ดูดิ เห็นไหม ข้างล่าง เนี่ย นี่ เดี๋ยวซูมให้ดู
หยุดเวลาคาเฟ่เราจะ ถ่ายเอาวิว
ครับผม นี่เราถ่ายรูปให้ปริญญาพาลุยครับผม one two one two ให้เห็นเส้นทางขึ้นมาด้วย อ่ะ one two สวย นี่ดูดูดูเขาจะซูมให้ดู นี่ทุ่งนา นะ ให้ เอฟ ซี ดูครับผม
เป็นหลังๆเลยเนาะ
นี่
รีสอร์ท
รีสอร์ทข้างล่างครับผม มีวัวด้วย เอฟ ซี เห็นวัวไหม นี่ครับผม อยู่บนยอดเขานะครับ อืม เอฟ ซี
นี่คือสปัน
นี่ไง
อืมสวยว่ะ
ไปข้างบนกันครับ
พูดสองผัวเมียกอดคอกันแล้ว
ตรงนี้จะเก็บภาพบรรยากาศภูเขาวิวธรรมชาติลำธาร สายหมอก มาฝาก เอฟ ซี เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะด้วยครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ มาไกลก็เก็บภาพไปเยอะๆซะหน่อย เรามาไกลครับผม เนี่ยวิวนี้วิววิวสามร้อยหกสิบเลยครับ สวยมากโอ้ยลูกกู <laughs> ช็อตเด็ดไม่ทันฮะ อ๋อ
ตูดดำหมดแล้วนะ เขาไปหาพาน้องเล่น
แล้ว
ช็อตเด็ดครับ ช็อตเด็ด
ไม่เห็นใครเลยเห็นแต่มะเดี่ยวคนเดียว แล้วมายืนซ้อนเรา เอาให้เนี่ยมาเนี่ยเอาให้รัด เอาให้ฉันหน่อยสิ
เอาให้มันจบจบหลายๆภาพ
ทีละคนทีละคนทั้งนั้น
แต่ละคนนะ เอาอย่าง
เอาได้แล้ว
เดินบ่
ร้อยจ้า มาจ้ามาจ้าไปเดี๋ยวบางที
เฮ้ย ตก
แต่ละคนครับผมนี่คือแต่ละคน
อีกภาพนึงอีกภาพนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มันไม่ได้ มันงามกว่าอันนี้มุมมันสูงแล้วมันถ่ายกดมันไม่กว้าง
มันได้อย่างตรงนั้น เก็บพุงนะคะเก็บ
แล้วมันก็ได้ต้นต้นไผ่ไง
เก็บเอาวิวไป
อืมมีไผ่ไง
ภาพหมู
ภาพหมู
ภาพหมูเดี๋ยวเดี๋ยว
ภาพหมู
พี่ลินเดี๋ยวเดี๋ยวออกมากัน
โอ้ย
โอ้ย ที่เป็นยังปะเนี่ย
เฮ้ยทำไมไม่ตกวะพี่บีวะ
ไม่อยากได้ใหม่ดิ
ถ่ายยัง
บอกเฮ้ยมึงจะตกก็ไม่ตกนะ
หลายรอบแล้วเนี่ย
ภาพหมูภาพหมูให้หน่อย
เดี๋ยวเขาจะได้ถ่ายเอาขึ้นขึ้นขึ้น ยืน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 
ขึ้นไปก่อนนะคะ
แม่คะ
ขาไปอยู่
ถ่วงน้ำหนักเลยจ้ะ
เดี๋ยวค่อยไปลูก
เอาขึ้นต้องเข้าไปต้องเข้าไปเข้าไป
ไปมุมไหน
หักหรอกคันไหน
เข้าไปเข้า เข้าไป
โอ้นักตีนใครเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทับเท้าพี่
หนึ่งสอง
โอ้เราอ้วนก็มาอยู่ข้างหน้าด้วยนะ
ใครเลี้ยงมึงสุกกล้องตอนนี้
ทำหน้าแบบพโนรามาเลยได้ไหม
ไปโอ้ย
ไป
เอฟ พี เอฟ เอฟ พี เอฟ เท่าไหร่ก็ไม่พอนะจ๊ะเนี่ยอย่างเงี้ย
ไป
ไปใส่เสียกันหนาวมาเต็มยศ
ไปเราเดินไปหน้าวัดไปดูวัดไป
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
ดูความสวยของวัดไป มาแล้ว
วันนี้วันพระ
วันนี้วันพระค่ะวันนี้วันพระ
ไปครับผม
เราไปไหว้พระซะหน่อย มาถึงวัดแล้วเข้าวัด
นี่คือลานกลางเต็นท์นะครับ ตรงนี้จะเป็นลานกลางเต็นท์ของสปันนะครับวัดสปัน เนี่ยลานกลางเต็นท์ ตรงนี้จะกางเต็นท์ได้นะครับ เอฟ ซี ถ้าใครมาก็ ปักหมุดมาวัดบ้านสปันครับผม นี่วัดบ้านสปันเลยวิวสวยมากวิวเขาสวยมากเลยครับ
มันไม่ซ้อนแบบนี้
เนี่ย เอฟ ซี มาก็ปักหมุดมาเลยนะครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวจังหวัดน่าน ก็เช็คอิน
ซาลาเฮโย
สโลเฮยา อาโดรากาเด
จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัย
ตะบัวตะเบ
ตะมุติเมะ
ตะมอนแม่ นะครับ นี่คือวัดบ้านสปันนะครับเป็นอุโบสถ วัด อืม
ตอนนี้เราก็มาถึงวัดสปันจ้าหมู่บ้านสปัน
นี่ครับ นี่ครับผม ที่วัดสวย
ไปมือเปีย มาผัวกับเมียน่ะ
ๆสวยๆครับ
เอาต้นข่าวบางลูกต้นข่าวมาอยู่กับแม่บัวมาไปอยู่แม่บัวไปเออไป
อ่าเร็วๆรอคนโสดก่อน
จ้าเสมอ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ไป บอกว่ามึงใครพี่โอลูกมึงใครเนี่ย
วัดครับผม มาทั้งทีเราก็มากราบพระพระประธาน ทำอะไรก็ขอให้ร่มเย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีความสุขมาเที่ยวด้วยทำบุญด้วยครับผม นี่เข้ามาข้างในวัดข้างมาข้างในพระประธานครับผม พระประธานวัดบ้านสปัน ในพระอุโบสถ คลิปนี้สวัสดีครับ